สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมในวันนี้นะฮะจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของ Marc Marquez นะครับแล้วก็การแข่งขันที่กำลังจะมาถึงในสนาม Aragon สุดสัปดาห์นี้ วันนี้วันอังคารแล้วเหลือเวลาแค่ 3 วันใครที่ยังไม่ได้รับโปรแกรมการแข่งขันกันบ้างนะครับผมโพสต์ไว้ 2 ช่องทางเหมือนเดิมนะถ้าเป็นใน YouTube ที่นี่ก็จะเป็นในหน้าชุมชนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปแคปหน้าจอบันทึกกันเอาไว้ข้อมูลต่างๆมากมายนะครับที่พิมพ์บอกกันเอาไว้นั่นก็คือข้อมูลสายตรงที่เป็นประโยชน์กับสนามแห่งนี้สถิติอะไรต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูอ่านให้จบครบทุกตัวอักษรได้ก็จะดีนะครับจะได้ดูการแข่งขันได้อย่างสนุกและก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นใน Facebook Fanpage ผมก็จะโพสต์ปักหมุดเอาไว้ด้านบนเลยนะครับเปิดเพจผมเข้าไปแล้วก็จะเจออยู่เลยนะฮะทุกคนใครที่ฟังผมอยู่ใน YouTube ในทุกวันนะแต่ยังไม่ได้รู้จักผมทาง Facebook แนะนำนะครับว่าชื่อช่อง Biker Man คนรัก MotoGP ครับเข้าไปกดติดตามไปแป๊ะโป้งกันได้เนาะเอาละครับอย่างที่บอกไปนะฮะจั่วหัวมาวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของ Marc Marquez นะครับนักแข่งที่เรียกว่าตอนนี้คะแนนเนี่ยนำลิ่วเลยออกนำอันดับที่2ก็คือน้องชายของตัวเองอยู่เนี่ยประมาณ20กว่าแต้ม ไม่มากไม่มายก็จริงนะครับแต่นี่คือสนามที่9สนามที่8นะครับที่กำลังจะมาถึงเนี่ยแล้วใน สนามนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับมาร์คนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยหลายคนยังจำติดตาเลยนะครับว่านักแข่งทุกคนนั้นมีปัญหาในการเซตรถแม้กระทั่ง Ducati กันเองแม้กระทั่งเปโก้นะฮะหรือหลายๆคนเนี่ย เรียกว่าไปกันไม่เป็นเลยทีเดียวเจอเรื่องของความลื่นเรื่องของการยึดเกาะเรื่องอะไรต่างๆมากมายเนี่ย มันเหมือนว่า เหมือนต้องมนเหมือนโดนอาถรรพ์ทำนองนั้น ในขณะที่ Marc Marquez นั้นเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เอาตัวรอดได้แต่เพียงผู้เดียว คือไร้เทียมทานไปเลยเนี่ย แล้วนะครับประกอบกับนะฮะนั่นก็คือเป็นเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วแล้วก็กำลังจะไปที่ Aragon อีกครั้งหนึ่งและเป็นสนามวนซ้ายที่แฟนๆนะครับหลายๆคนมองว่าเอ๊ะสนามวนซ้ายมันไม่ค่อยมีใช่ไหมปกติ 80% มันจะเป็นสนามวนขวาวิ่งตามเข็มนาฬิกาปกติแต่ที่นี่วนซ้ายเนี่ยมาร์คจะมีความถนัดกว่าคนอื่นๆเขา ดังนั้นความสำเร็จก็น่าจะเป็นไปไม่ยากหรอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่จะยากจะง่ายเดี๋ยวจะลองวิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่ามันมีประเด็นที่จะต้องตามต่อนั้นก็คือ อยู่ๆนั้นDucatiนะครับฟอร์มก็ช็อตไปดื้อๆในการแข่งขันที่สนามที่แล้วคำว่าช็อตไม่ได้หมายความว่าเกินที่จะรับไม่ได้นะฮะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาถ้าลักษณะของกราฟถ้าเอามาเป็นกราฟเนี่ยDucatiเขาจะอยู่ในกราฟที่พุ่ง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 อย่างเดียว ในขณะที่บางค่ายบางทีมอาจจะพุ่งบ้างบางสนามอาจจะลงบ้างพุ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะแบบว่ามีระดับที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะประมาณนั้นหรือบางค่ายอาจจะแบบว่านิ่งยาวเลยอย่างนี้ แต่Ducati เนี่ยพุ่ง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 อย่างเดียวเลยนะครับไม่มีนะฮะที่ จะเรียกว่าเป็นเส้นตรงไม่มีที่จะลง แต่ในอังกฤษนั้นปรากฏว่าลงไปหน่อยนึงสะดุดนะฮะDucati ไม่ได้ว่าแพ้ใครเลยนะฮะในฤดูกาลนี้อันนี้ท่านถ้าไม่นับเรื่องของ ที่ฝรั่งเศส ที่เลอมองทำไมเราถึงไม่ได้เอามานับใส่ด้วยเนี่ยเพราะว่าเลอมองนั้นฝนตก เลอมองนั้นก็มีการเข้าไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนรถอะไรต่างๆชุลมุนวุ่นวาย ดังนั้นถ้าในทาง ปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาจะไม่นับนะครับว่าเฮ้ย เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะ เพราะว่ามันสถานการณ์มันไม่ปกติ แต่นะฮะที่อังกฤษเนี่ยโอเคนะครับอาจจะมีธงแดงขึ้นในช่วงแรกเนี่ยแต่ทุกคนก็ไม่ได้มีการ เรียกว่าฝนตกไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรกันวุ่นวายเหมือนกับก่อนหน้านู้นที่ฝรั่งเศสนะครับดังนั้นก็เลยมองว่า Ducati แม้จะชนะในอเล็กซ์โดยอเล็กซ์มาเคสนะครับในวันเสาร์ sprint นะ แต่ในวันอาทิตย์นั้น Ducati ก็ไปกันไม่เป็นเลยครับ ไปกันไม่เป็นเลย Marc Marquez ผู้ซึ่งทำผลงานได้ดีที่สุดในวันอาทิตย์ของ Ducati ครับ อันดับที่ 3 ของเขา ตามจริงก็ Ducati ก็ชิงกันเองนั่นแหละว่าง่ายๆนะฮะอันดับที่3เนี่ยนะมี Marc มีแฟรงกี้มีอเล็กซ์นะครับชิงกันเอง แต่ในส่วนของ 1 กับ 2 นั้นก็เป็นอาพิเลียกับทาง Honda นะครับที่เขาแบบว่าล็อกกันไปแล้วใช่ไหม เนี่ยนะครับมันเกิดตรงนี้ขึ้นนะรวมทั้งการพลาดล้มของฟรานเชสโกบันยายาหรือแม้กระทั่งผลงาน อันตกต่ำของดิกเกียอย่างเงี้ย Ducati เองก็เลยมองว่าภาพรวมเนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของการเบรก โดยเฉพาะในเรื่องของการยึดเกาะ โดยเฉพาะในส่วนหน้าของรถนะครับที่ผมเคย บอกกับเพื่อนๆหลายๆครั้งแล้วใช่ไหมครับว่า นักแข่งทุกคนเนี่ยต้องการความเสถียรความนิ่งที่สุดในส่วนหน้าของรถ อันนี้ผมอธิบายแบบบ้านๆนะครับไม่ใช่วิชาการ ด้วยความที่ ล้อหน้ามันก็ต้องออกก่อนล้อหลังอันนี้ไม่ได้กวนเรื่องจริง ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่า ส่วนหน้าล้อหน้าทุกสิ่งอย่างเลยระบบการเบรกนะครับการเรื่องของยางของการยึดเกาะเนี่ยถ้าส่วนหน้ามันทำได้ดีเนี่ย นักแข่งเขาก็จะ มีความกล้ามีความมั่นใจนะฮะไม่มีความลังเลที่จะเข้าโค้งด้วยความเร็วด้วยความคล่องตัวอะไรต่างๆประมาณนั้นใช่ไหม แต่ในทางกลับกันนะฮะถ้าส่วนหน้ามันเอ๊ะนะครับ ทำไมเบรกมันไม่ค่อยอยู่ เอ๊ะทำไมการยึดเกาะมันไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ย สักพักก็รถออกอาการนะครับรถพร้อมที่จะหน้าพับไปได้อย่างเงี้ย นั่นก็คือก็จะทำให้ความเร็วเนี่ยหายไปซึ่งมันเกิดขึ้นกับ Ducati มีวิดีโอนะฮะที่คล้ายๆเป็น behind the scene นั่นแหละนะครับ Ducati ก็จะจัดให้เพื่อที่จะได้ดูภาพเบื้องหลังนะครับว่าบางทีเสร็จสิ้นจากการแข่งขันเสร็จสิ้นจากการซ้อมไปแล้วเนี่ยเขาคุยกันอะไรกันบ้างนะครับใน pit box ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวตรงนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อาจจะเผยให้เห็นนะฮะว่า เรื่องของการทำงานของ Ducati นั้นก็เหมือนจะมีปัญหาจริงๆโดยความคิดเห็นของ Marc Marquez เนี่ยก็ บอกนะครับว่า มันเป็นสุดสัปดาห์หมายถึงที่อังกฤษนะ มันเป็นสุดสัปดาห์ที่เขาไม่ได้พูดอะไรมากมายกับวิศวกร ก็คือไม่ได้ ให้ข้อมูลอะไรที่มากมายนัก แล้วเขาก็ออกมายอมรับนะครับว่าข้อมูลที่เขาให้ไปเนี่ย อาจจะมีบางส่วนนะครับที่มันไม่ค่อยแม่นยำไม่ค่อยตรงเป๊ะสักเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่า Marc เองเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าอาจจะสับสนกับอาการของรถ แต่ที่เอาตัวรอดได้นั่นก็คือความเก๋าเกมนะครับประสบการณ์อะไรต่างๆ คือเขาก็พูดถึง การยึดเกาะนะครับที่เปโกเองที่ดิกเจียที่ทุกคนนะครับก็มองว่ามีปัญหาที่นี่นะที่ซิลเวอร์สโตนเนี่ย เขาบอกว่าบางที คุณอาจจะแบบว่าเปิดคันเร่งเร็วเกินไปนะฮะเลยทำให้มีผลในการยึดเกาะ เวลาในที่คุณไปแต่ละโค้งเนี่ย เป็นประมาณนั้นนะครับ เปิดคันเร่งเร็วไป แล้วก็วิดีโอก็ฉายให้เห็นถึงฝั่งของทางฟรานเชสโกบัญญาญานะฮะว่า เนี่ย เขาก็พยายามที่จะย้ำนะครับกับทางทีมงานทางหัวหน้าทีมของเขา ว่าเนี่ยผมพยายามที่จะแบบว่า ดูในส่วนของส่วนหน้านะแต่มันส่วนหน้ารถน่ะแต่มัน เหมือนมันไม่นิ่งเอาซะเลยนะครับเหมือนมันรู้สึกมันไม่มั่นใจอย่างแรงเลยอะไรเงี้ย เป็นประมาณนั้นเปโก้เองก็เป็นหนึ่งในนักแข่งนะครับที่พลาดล้มไปในวันอาทิตย์ด้วยนะฮะ ตามจริงก็ไม่ได้ว่าขึ้นมาลุ้นหัวแถวอะไรสักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มีจังหวะที่ตกลงไปเจอนักแข่งคนนั้นคนนี้นักแข่งต่างค่ายอย่างเงี้ยนะครับดวลกับนักแข่งต่างค่ายแล้วก็พ่ายแพ้ไปแล้วในท้ายสุดก็ล้มกันไปพลาดล้มไปเองอะไรเงี้ย นั่นคือสัญญาณที่เราได้เห็นนะครับจาก behind the scene ของ Ducati ตรงนี้แล้วก็ผลการแข่งขันทุกสิ่งอย่างถ้าใครได้ดูก็คงจะ ก็ดูกับผมเนี่ยใช่ไหมฮะก็เราสามารถที่จะมองกันเข้าไปได้ว่า ปัญหาเนี่ยมันได้ลุกลามมาถึง Marc Marquez แล้ว เราอาจจะเข้าใจตรงนี้ได้นะครับแต่จะใหญ่โตแค่ไหนผมคงไม่อาจจะเอามาเทียบได้นะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมองนะครับว่าใน pit box ของ Factory Ducati เนี่ย เราจะโฟกัสไปที่ว่าเอ้ยเฟโก้ทำไมปัญหาเยอะจังวะอย่างเงี้ย ตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ดีปรับตรงนี้ตรงนี้ก็ขาดเกินอยู่เจ้าตัวก็ อาจจะแสดงความ ยังไงล่ะเหมือนประมาณว่าไม่สบอารมณ์หลายครั้งเนี้ย นะแล้วเอ๊ะทำไมเพื่อนร่วมทีมมาถึงไม่มีปัญหาเลยนะครับจับอะไรก็โอเคไปหมดเลยอย่างเงี้ย เราอาจจะมองไปแบบนั้นใช่ครับแต่พอมาที่อังกฤษนี่คือครั้งแรกนะครับที่สัญญาณมาถึงนะฮะว่า ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เปโก้นะครับเคยมีเนี่ย มันก็ได้ส่งผลไปถึง Marc Marquez แล้ว อาจจะเป็นไปประมาณนั้นซึ่ง คนที่มีปัญหาชัดเจนเลยเนี่ยก็คืออย่างเปโก้นะครับก็อันนี้ก็ complain มาตลอดดิกเจียเองก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเขา ไม่สามารถที่จะเบรกได้เหมือนกับที่เขาเคยทำเอาง่ายๆคือ ไม่สามารถจะไปได้ตามมาตรฐานเดิมของตัวเองประมาณนั้น ดิกเจียก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ล้มก็จริงนะครับแต่ เรียกว่าความเร็วหายไปผลงานก็ เรียกว่ามาตรฐานเดิมของตัวเองเนี่ยอาจจะตกไปเยอะเลยล่ะ เนี่ยเขาก็บอกนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่เปโก้บอกมาก่อนหน้านั้นนะว่ารถมันมีปัญหาเรื่องของการเบรก แล้วก็ Marc นี่แหละฮะ Marc ก็เกือบจะโดนแฟรงกี้เล่นเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายๆเนี่ยคือแพ้ชนะกันแค่โอ้โหเซียววีนะครับอเล็กซ์ก็ไล่มาเต็มที่เลย เรามองว่าดูเหมือน Ducati ซึ่งเป็น GP รุ่นของทีมโรงงานเนี่ยผมก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าเป็น GP25 แบบเต็มปากนะครับ แต่มันก็คนละเวอร์ชันกันนะฮะกับของทางทีมรองนะ Marc เปโก้แล้วก็ดิกเจียเนี่ย3คนเนี่ยเขาจะเป็นพื้นฐานเครื่องยนต์มันเป็น24ก็จริงนะครับแต่มันก็หลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็น 24.5 24.9 ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะประมาณนั้นซึ่งมันจะแตกต่างจากอเล็กซ์แล้วก็แฟรงกี้แล้วก็เฟอร์มิน จะแตกต่างกันอยู่ฮะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแตกต่างกันอยู่ เนี่ยนะครับมันมองดูเหมือน คราวนี้เหมือน3คนที่ใช้รถสเปคล่าสุดของ Ducati ได้มีปัญหาเลยฮะ แล้วทีนี้ก็ย้อนกลับมาที่ Aragon นะครับที่เราจะไปเจอกันในอีกประมาณ 3-4 วันข้างหน้านี่นะ Marc เนี่ยจะไปในฐานะของแชมป์เก่า ผู้ซึ่งก็คว้า pole ได้ ผู้ซึ่งชนะการแข่งขันทั้งไปและกลับนะครับเสาร์อาทิตย์เก็บเรียบแล้วก็เป็นชัยชนะที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากในขณะที่คนอื่นจะมีปัญหาเนี่ย แล้ว Ducati แก้ไขปัญหากันได้ ครบจบหรือยัง ถ้าใครที่เป็นแฟน Ducati นะครับเนี่ยเวลาที่มันผ่านมาเนี่ยในอดีตเนี่ย พวกเขามักจะแก้ไขปัญหากันได้เร็วโดยเฉพาะในปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่มีปัญหานะมีฮะมี เพียงแต่ค่ายอื่นอาจจะใช้เวลา2สนาม3สนามหรือเลยนั้นหรืออาจจะแก้ได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวก็กลับมาแต่ Ducati ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวฮะสนามต่อสนามเลยเป็นสนามนี้ใช่ไหมสนามหน้าหายแล้วอะไรเงี้ย นั่นก็คือ Ducati แต่คราวนี้นะครับจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแล้ว Ducati เองก็ประสบความสำเร็จในที่นี่แหละนะฮะทุกคน ประสบความสำเร็จด้วยดีจากนักแข่งหลายคนไม่ว่าจะเป็น เปโก้ไม่ว่าจะเป็น บาสตินินี่นะฮะหรือแม้กระทั่ง Marc Marquez อย่างที่ผมบอกไปว่าล่าสุดเนี่ยโอ้ไร้เทียมทานมากปีที่แล้วเนี่ย นี่แหละฮะมันจะเป็นสิ่งที่แฟนๆไม่ใช่จะเป็นแฟน Marc ไม่ใช่จะเป็นแฟน Ducati หรอกฮะแฟนๆทุกคนเนี่ยจะเฝ้ารอดูว่า Ducati จะแก้ไขได้ทันไหมใน2สัปดาห์เกือบ2สัปดาห์นะฮะจากซิลเวอร์สโตนนะครับมาที่ Aragon เนี่ยแก้ไขได้ทันหรือเปล่าแล้ว Marc ในฐานะของคนที่ แบบเกินต้านมากๆนะครับในปีที่แล้วเนี่ย จะกลับไปเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง และสนามวนซ้ายนะครับเป็นสนามที่หลายๆคนมองว่าเขาจะมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่าคนอื่นเนี่ย จะยังไง ในวันที่ได้รถที่ดีที่สุดในกริดและตอนนี้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะมีความแตกต่างเรื่องของระยะเวลา ที่อาจจะต้องเอามาคิดนะฮะเอามาประเมินดูว่า วันนี้มาสุดสัปดาห์นี้ Aragon เนี่ยนะครับปีนี้เขาจะแข่งขันกันเร็วกว่าเดิมถึง3เดือนฮะ3เดือนเลยนะไม่ธรรมดานะครับ ปีที่แล้วนั้นเขาแข่งขันอยู่ประมาณต้นกันยายน แต่มาในปีนี้เขาแข่งขันกันต้นมิถุนายนเห็นไหมฮะ3เดือนเลย ใช่3มาเด้ <laughs> มิถุนากรกฎาสิงหากันยาใช่3เดือนฮะ เนี่ยช่วงเวลา3เดือนมันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของ ผมไม่มั่นใจว่าดินฟ้าอากาศจะเป็นยังไงนะฮะอาจจะแอบเย็นอยู่บ้างหน่อยนึงหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องของฝนก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึง แล้วก็เรื่องของพื้นยางมะตอยนะฮะซึ่ง จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยมันก็ผ่านเวลามาประมาณ 8-9 เดือนนะครับที่แข่งขันกันล่าสุดที่ Aragon เนี่ย แน่นอนตอนนั้นอาจจะมีการ ปรับปรุงพื้นอะไรใหม่อย่างเงี้ยครับเราอาจจะมองว่ามันลื่นมันอะไรต่างๆเป็นส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ อาจจะเจออิทธิพลของเรื่องของฝุ่นของอะไรต่างๆที่มันอาจจะเจอลมเจออะไรพัดเข้ามา ในที่นี่เนี่ยทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า สิ่งแวดล้อมใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน เป็นภูเขาหินหรือว่าเป็นอะไรที่มันอาจจะดูแห้งๆหน่อยอ่ะมันที่ที่มันอาจจะมีฝุ่นเยอะประมาณนั้น ถ้าเทียบกับที่อื่นนะฮะ ที่อื่นอาจจะมีต้นไม้ปกคลุมมี สนามหญ้ามีอะไรต่างๆคือดูเหมือนจะดูสดชื่นดูไม่ค่อยที่จะมีฝุ่นมาแต่ที่นี่เนี่ยครับมันอาจจะมีฝุ่นปลิวตกลงมานะครับจาก ข้างบนจากใกล้ๆเคียงอะไรเงี้ยลมพัดมาอย่างเงี้ย นี่แหละครับ แล้วก็ส่วนต่างเรื่องของเวลา ถ้าส่วนต่างเวลาในแบบนี้แล้วก็ไอ้เรื่องของพื้นนะครับที่ 8-9 เดือนมานี้เขาก็ใช้แข่งขันกันตลอดนะฮะมันคึกคักอยู่แล้วนะครับสนามทุกสนามนะครับในสเปนเนี่ย มันก็จะทำให้ระดับความลื่นระดับอะไรต่างๆเนี่ย มันจะหายไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใหม่ๆเหมือนตอนนั้นไงตอนนั้นใหม่ถอดด้ามเปิดซิงเนี่ยโอเคนะครับอาจจะมีปัญหา เนี่ยพอ มาสภาพในแบบนี้เนี่ย Marc ยังคงจะไร้เทียมทานเหมือนปีที่แล้วอยู่หรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Ducati ก็มา พลาดท่าให้กับ Honda ในสนามก่อนหน้านู้นเพราะว่าฝนตกนะครับซาโก้ก็เอาแชมป์ไปรับประทาน แล้วก็มาในอังกฤษนั้นก็มาโกเบเชกี้อาปิเลียครับเอาไปกินซะ สองสนามนะครับที่ Ducati เนี่ยพ่ายแพ้ต่อทีมอื่น แล้วนะครับถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกไปในเรื่องของส่วนต่างเวลาที่มันเร็วขึ้นกว่าเดิมตั้ง3เดือน และเรื่องของ track นะครับที่มันไม่ได้ว่า จะไปมีสภาพเหมือนกับเทพื้นใหม่ๆเหมือน 8-9 เดือนก่อนนู้นนะฮะตอนนี้กริปยางต่างๆมันก็น่าจะโอเคแล้วล่ะน่าจะอยู่ตัวเนี่ย ประกอบกับทีมอื่นก็กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นยังไง อย่างซาโก้อย่างเงี้ยนะครับก็สนามก่อนหน้านู้น ชนะมาที่อังกฤษก็อันดับที่2เห็นไหม หรือแม้กระทั่งยามาฮ่านะครับคว้าโพลมา3สนามติดนะฮะฟาบิโอ ควาตาราโร่ ถ้าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้าไม่มีเหตุเรื่องของอุปกรณ์ Ride Height Device มันเจ๊งอะนะ แป๊บก็อาจจะ แบบชัยชนะแบบเด็ดเสร็จเด็ดขาดมากนะ 4-5 วิอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ นี่นะครับนี่คือเป็นประมาทไม่ได้นะฮะทุกคน นั่นแหละนะครับแฟนๆของ Ducati ก็เลยจับจ้องพอสมควรนะครับว่า Marc นะครับ ก็เทพในที่นี่แล้วก็ มาเจอปัญหายกทีมพอดีเนี่ย จะเป็นไปได้ยังไงนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ามันเป็นความน่าสนใจตามจริงประเด็นที่จะน่าสนใจมันมีอยู่เยอะมากมายนะครับไม่ได้มีแต่เพียง moment เรื่องของ Ducati ที่ผมเล่าวันนี้หรอกเพียงแต่ว่าจะค่อยๆทยอยเล่าในหลายประเด็นกันไปย้ำนะครับโปรแกรมการแข่งขันที่ Aragon นะครับเพื่อนๆนะฮะในหน้าชุมชนที่นี่นะครับแคปบันทึกหน้าจอกันเอาไว้นะแจ้งเตือนกันแล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับอยู่ในโพสต์ปักหมุดด้านบนฝากไปติดตามไปกดแป๊ะโป้งให้หน่อย นะสุดสัปดาห์นี้มีแต่ MotoGP รายการเดียวนะครับไม่ได้ชนกับ World Superbike ไม่ได้ชนกับ Formula 1ใช่ไหมใช่ครับก็ ไม่ได้ดึกไม่ได้ดื่นด้วยนะฮะเวลากำลังดีงามอย่างที่เราทราบกันดีว่าการแข่งขันในยุโรปในสเปนในอิตาลีในอะไรพวกเนี้ยนะครับเวลามันก็เต็มที่ก็ดูจบก็ไม่เกิน 4 ทุ่มหรอก นะเป็นเวลาที่โอเคเลยดังนั้นก็ดีงามนะครับก็ผมโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะครับในข้อมูลที่ควรจะรู้ในโปรแกรมการแข่งขันนั่นแหละรบกวนเลื่อน อ่านให้มันครบนะครับจะได้รับประโยชน์แล้วก็เนื้อหาสาระที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ขาดไม่ตกบกพร่องกันเนาะลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวก็เจอผมได้ใหม่ในพรุ่งนี้สวัสดีครับ